สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ช่องคนเกษตรจชตนะครับได้สั่งซื้อ ต้นพันธุ์องุ่นนะครับ แล้วก็ดูอาการแล้วนะครับการแพ็คก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับกล่องก็ยับย่นงอหมดเลยนะครับ แล้วก็ก้นนะครับก้น ก้นนี้เปื่อยหมดเลยนะครับนี่ ก้นนี้เปื่อยหมดเลยนะครับ ก้นนี้เรียกว่า เปื่อยนะครับ เปื่อยยุ่ยไปเลยนะครับ การล็อกก็แค่ล็อกตรงนี้ใช้เชือกล็อกนะครับ ข้างในนี้ก็ กระดุกกระดิกไปหมดเลยครับข้างใน ข้างในนี้นะครับ ต้นนี้ แกว่งไปแกว่งมานะครับ ดูสภาพแล้วไม่แน่ใจนะครับว่า อาการจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดดูนะครับ แต่ที่แน่ๆเห็นแล้วนะครับยอดเหี่ยวนะครับ ยอดเหี่ยวไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ ล็อกมาไม่ดีครับ คือล็อกการแพ็คการแพ็คมานี้ไม่ดี ล็อกมาไม่ได้ ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็ ทำให้กล่องนี้ ยุ่น ต้นนี้ อาการสาหัสนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ เปิดดูครับ เปิดดูนะครับ อยากจะทำให้เร็วๆไม่อยากตัดต่อนะครับ โอเค เปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูแล้ว อาการหนักครับโอ้โหนี่นี่ นี่นะครับ ที่ซื้อมานะครับ คือยอด ยอดตรงส่วนยอดนี้เหี่ยวไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับนี่ ต้องยกมานะครับ นี่นะครับตรงตรงส่วนยอดนี้ เหี่ยวไปเลยนะครับตรงส่วนยอดนี้นี่ ยอดที่ที่ผมชี้นี่นะครับเหี่ยวไปเลย ขาดด้วนไปเลยนี่นะครับมัน เหี่ยวมาอยู่ข้างล่างนี่นะครับนี่ ตรงส่วนยอดนี้นะครับเหี่ยว เหี่ยวไหม้ไปเลยนะครับ แล้วก็ นี่คือต้นตอนะครับ ก็ จะโทร กับเจ้าของมาดูนะครับว่า อย่างนี้นี่มันจะรอดหรือไม่นะครับ เหี่ยวหมดเลยครับนี่นี่คือยอดนะครับ ยอดนี้ก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับตอนที่มานะครับมาคงจะเป็นแบบนี้ เหี่ยวมาเลยนะครับ ก็คือล็อกมาไม่ดีนะครับ ล็อกมาไม่ดีล็อกมาง่ายเกินนะครับดู ทำมาแบบง่ายๆเดี๋ยวผมเปิดข้างล่างนิดนึงครับ จะให้ดูที่ก้น ที่ก้นนี้นี่นะครับดูล็อก ล็อกมานิดเดียวเองนะครับ ล็อกมาอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันก็เลย ดูแล้ว มันไม่แข็งแรงครับการล็อก นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวก็จะโทรคุยกับเจ้าของนะครับที่ส่งมานะครับว่า จะ ดูแลไหวไหม นะครับหรือจะรอดไหมนะครับนี่เหี่ยวหมดเลยครับ นี่ก็เหี่ยวนะครับนี่ยอดทั้งนั้นแหละครับ ยอดเหี่ยวอันนี้ก็เหี่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวต้องขอคำแนะนำจาก ทางร้านที่ผมสั่งนะครับ ว่าให้เลี้ยงยอดไหนนะครับเพราะว่าองุ่นนี้ผมก็ไม่มีความรู้ นะครับโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณครับลาไปก่อนครับ ประสบการณ์จากการสั่งซื้อต้นองุ่นนะครับ อีกหนึ่งประสบการณ์นะครับลาไปก่อนครับ คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติติดตามเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ